ข้อ 18 นะข้อ 18 ให้ ABC เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ABCD นะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีจุด M เป็นจุดบนด้าน BC ทำให้ BM เป็น 14 นะ N อยู่บนด้าน DC ทำให้ DN เป็น 9 นะเส้น AN แบ่งครึ่งมุม MAD ก็คือมุมตรงนี้กับมุมตรงนี้เท่ากันนะ ให้หาว่าพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสเป็นเท่าไหร่นะคะ โจทย์ข้อนี้ก็ถ้าพี่ลากจาก N นะไปตั้งฉากกับ AM นะคะ เราก็จะได้ว่าเราจะมี สามเหลี่ยมสองรูปนี้นะก็คือ ADN นะ กับสมมตินี่เป็น O กับ AON นะ จะเป็นสามเหลี่ยมที่มีมุมฉากเหมือนกันอยู่มุมหนึ่งนะคะแล้วก็มีมุมที่จุด A เท่ากันทั้งคู่นะเพราะว่า AN เป็นเส้นแบ่งครึ่งมุมนะคะ แต่มันมีด้าน AN เป็นด้านร่วมนะคะเพราะฉะนั้นแสดงว่าสามเหลี่ยม สองรูปนี้ ก็จะเป็นสามเหลี่ยมที่ เท่ากันทุกประการนะคะ หมายความว่าไงหมายความว่าระยะตรงนี้ก็ต้องเป็น 9 ระยะตรงนี้ก็ต้องเป็น x นะคะ AO เป็น x เห็นไหม เรารู้อีก AB ก็ต้อง x ด้วยถูกไหมเพราะว่า ABCD เป็น จัตุรัสนะ สามเหลี่ยม ABM นะคะ สามเหลี่ยม ABM เนาะก็จะได้ว่า AM กำลังสอง จะเท่ากับ x กำลังสองบวก14กำลังสอง นะหรือว่า AM เท่ากับ square root x กำลังสองบวก14กำลังสอง เนาะ แล้วก็สามเหลี่ยม MNC นะคะ มันจะได้ว่า MN กำลังสอง ก็จะเท่ากับ ทั้งหมดนี้ก็ x ถูกไหม BM เป็น14ก็คือ x ลบ m x ลบ14ทั้งหมดยกกำลังสอง นะตัวนี้ก็จะต้องเป็น x ลบ9ใช่ไหมคะ บวกกับ x ลบ9ทั้งหมดยกกำลังสอง นะ แล้วก็สามเหลี่ยม MNO MN กำลังสองด้านเดียวกันนี่แหละ ก็จะมีค่าเท่ากับ9กำลังสองนะคะ บวกกับ OM กำลังสอง นะคะซึ่ง OM ก็คือ AM ลบ x ถูกไหม แสดงว่าก็คือ root x กำลังสอง บวก14กำลังสอง ลบ x ทั้งหมดยกกำลังสอง พี่ก็จะจับ mn กำลังสองมาเท่ากันนะคะพี่จะได้สมการเป็น x ลบ14ทั้งหมดยกกำลังสอง บวก x ลบ9ทั้งหมดยกกำลังสอง เท่ากับ9กำลังสองบวก square root x กำลังสองบวก14กำลังสอง ลบ x กำลังลบ x แล้วก็ทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ กระจายเข้าไปทีละวงเล็บนะคะ เป็น x กำลังสองลบ 28x บวก14กำลังสอง วงเล็บที่2ก็จะเป็น x กำลังสองลบ 18x บวก9กำลังสองนะคะ ฝั่งขวาก็จะมี9กำลังสองนะคะ กระจายวงเล็บสุดท้ายก็จะมี square root มายกกำลังก็หลุดจาก root ถูกไหมคะก็เป็น x กำลังสองบวก14กำลังสอง หลังกำลังสอง ลบสองหน้าหลังนะ ทีนี้ เราก็มาดูว่าเราจะ ที่ copy มาก่อน ต้องมาดูว่าเราจะลบอะไรไปได้บ้างนะคะมีอะไรตัดไปได้บ้างมี x กำลังสองนะคะ x กำลังสองก็ตัด9กำลังสองฝั่งนี้ก็ฝั่งนี้ก็ตัด x กำลังสอง x กำลังสองนี่ก็ตัดนะ14กำลังสองก็14กำลังสองตัดเห็นไหม ตัดเกลี้ยงเลยเนาะเหลือฝั่งซ้ายเหลือลบ46ลบ 46x ฝั่งขวาก็เหลือแค่นี้นะคะ เห็นไหม เราก็เอาลบ 2x ไปหารฝั่งซ้ายจะเหลือ23นะคะ แล้วก็จะติดแค่ square root x กำลังสองบวก14กำลังสอง ยกกำลังสองไปทั้งสองข้างใช่ไหม ตอนนี้เราหา x กำลังสองเราก็คือคำตอบเลยใช่ไหมเพราะว่า พื้นที่ สี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือ x กำลังสองอยู่แล้วนะคะ ก็จะเป็น23กำลังสองลบ14กำลังสอง นะ23ลบ4 23ลบ14เป็น9 23ลบ14เป็น37ลองคูณกันออกมาเนาะจะได้333